โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สตรีมเกมนะครับเรามีอ่ายอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นี่ครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนี่ครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับอ่ะข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปที่ TikTok ก่อนเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่ะวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็อ่ะเลือกที่เพิ่มอ่าคนดูสตรีมสด เอฟ สาม ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีอ่าระยะระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ สิบห้า นาทีนะครับถึง สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับเราจะมีราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับอ่าแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของไลฟ์สดด้านบนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็นำกลับมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับอ่าค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับอ่ะแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอ่ะแล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่าช่องทางนี้นะครับผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับตรงนี้นะครับอ่าขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับหรือจะไปอ่าบันทึกนะครับเพื่อไปสแกนทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปอ่ามาแนบด้านล่างตัวนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ อ่าในช่องทางชิวเพย์ก็จะมีอีกหลายช่องทางนะครับก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ และต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอ่าและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยครับก็อ่ะกำลังทยอยขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่นะครับอ่ะในระหว่างที่รอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาเยอะกันแล้วนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับไม่ถึงห้านาทีนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับอ่าพอยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วเนี่ยก็ให้กลับไปที่เว็บไซต์กันเลยนะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อ่ามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่าและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานอ่าก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเราเลือก อ่ะเขาจะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ